สนใจชิมสักคำไหมคะ อร่อยนะ อุ๊ย
เหมือนจะตลก แต่นี่คือเรื่องจริงของวิธีโฆษณาบุหรี่ยุคนี้ รู้ให้ทันพ่อค้าบุหรี่ รวมรณรงค์ห้ามการส่งเสริมการตลาด และห้ามโฆษณาบุหรี่ทุกรูปแบบ ลองดูข้ออื่นไหม